ทุเรียนหน่วยหนึ่งเด้อดอกข้ามมาติดเลย
โอ้ยบ่ต้องยากดอกมันกินรถลูกหลานนั่นไหนก็ได้ดอก
บรรยากาศดี บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีอัดวิดีโอไว้
ถึงเวลาก็มากินโลดบ่ได้
อันนี้สวนทุเรียนสวนมะขาม
ทำจิตกินนี่
ขาม อันนี้
ใส่รองเท้าคนหมุนป้าบัดนี้
ของเพื่อน อันนี้สวนเพื่อน มาเล่นตั้งแต่เด็ก
ผักหวานนี่เพียบเลยอยากกินแกงมัน
เนี่ยผักหวานดิ
เออ
หลายบ่
หลายแล้ว
สัมภาษณ์ก่อน คนดูแลสวน
เออ
ลุง เนาะต้องผมต้องเอิ้น
เออเออ
เอิ้นลุงหรือเอิ้น
เออลุงละ
ใหญ่เหรอ
ลุงละคณะบกคงอยู่ลุง
แม่นบ่พงเอิ้นเจ้าว่างแหน่
ลุงแล้ว
ลุงแม่นบ่ ลุงเดชเนาะ เอิ้นลุง อันนี้
ที่ใต้ยายเดียดแก
เพื่อน
ใส่รองเท้า
มาเล่นตั้งแต่เด็กเนาะผมมันหนีตั้งแต่เด็กหน่อยเนาะ
เออก็คงอยู่ดอกเฮาบ่ผมบ่จะไปที่กับพวกโตปล่อยพวกโตคนละรุ่นละรุ่นเนาะ
โอ้ย อันนี้อันนี้ต้นอย่างเฮ้ยต้นมะแขว
แค่มาแค่นี้ครับ
โอ้แค่ โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูสวนแตงนะครับ สวนแตงโมที่ผมเริ่มตั้งแต่ อี พี หนึ่ง คือจริงๆแล้ว อี พี หนึ่งน่ะ ผมทำตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วนะครับไถไว้ตั้งแต่เดือน เมษา ตั้งแต่เมษานะครับว่าจะลง ลง ปลูกตั้งแต่เมษาแต่ทีนี้ด้วย งบประมาณที่เรา งบประมาณที่เรามีมัน พูดง่ายๆคือไม่มีนะครับ มันไม่มี ก็เลยจำเป็นต้อง เท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะชี้แจงเรื่องงบประมาณนะครับแล้วก็เรื่อง แรงงานแล้วก็ ความขยันเดี๋ยวจะมาบอกให้ดู นะครับอันนี้มาตอนเช้า อันนี้สวนเพื่อนนะครับ บรรยากาศดีในตอนเช้า งบประมาณของผมนะครับซื้อปุ๋ย ซื้อพันธุ์เมล็ด ซื้อ โฟลิดานซื้อของเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในงบไม่เกิน ห้าพัน อยู่ที่ ห้าพัน นะครับ อันนี้ไถ อันนี้ไถนะครับไถผมไถแค่รถใหญ่แค่รอบแรก รอบแรกก็คือ สองพัน คือจบเลย รอบที่สองที่จะก่อนปลูกเนี่ย คือลงมือไถเองทำเองแล้วก็จ้าง น้าเขาช่วยสามวันหมดไปพันหนึ่ง สามวันให้พันหนึ่งนะครับมาช่วยไถไถ ไถ ภาษาอีสานเอิ้นว่าไถหุดนะครับ ไถหุดรอบหนึ่งก่อนพรวนดินก่อนเราจะแหกร่องนะครับ ส่วนแหกร่องทำร่องเนี่ยผมจะทำเองด้วยรถคันนี้เฟอร์รารี่ของผมนะครับ นี่คันนี้เฟอร์รารี่ของผมคันนี้ อยู่มาตั้งแต่เด็กนะครับมรดกของพ่อ มรดกพ่อทิ้งไว้ให้นะครับ แล้วก็ความรู้ พ่อทิ้งไว้ให้ อันนี้ก็จะปลูกมาได้แล้วนะครับ อันเนี้ยสูตรเนี้ยไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะครับ ผมจะแหกร่องก่อน ผมจะยิงร่องไปก่อน แล้วก็หว่านปุ๋ย แล้วก็โฟลิดานเพื่อปรับสภาพดินก่อนนะครับ แล้วก็กำจัดศัตรูที่จะมากัดเจาะเมล็ด แล้วก็อันนี้ผมปลูกแล้วนะครับ คือถ้าหว่านแล้วก็จะไถกบอีกรอบหนึ่งนะครับ รายละเอียดอื่น อันนี้ช่วงนี้ผมปลูกหมดแล้ว เหลืออยู่โซนเดียวก็คือโซนนี้ แต่ถ้ายังไงมาเจอกัน อี พี ถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดว่าใช้งบไปเท่าไหร่ ทำยังไงอะไรยังไงต่อนะครับ แล้วมาดูผลผลิตไปด้วยกัน โอเคนะครับ